สวัสดีครับ วันนี้ผมหมอเบียร์ กลับมาอีกครั้งกับการให้ความรู้กับทุกคนในเรื่องของคนที่อยากมีลูกหรือมีลูกยาก หัวข้อของวันนี้มันเกิดจากที่คนไข้คนหนึ่งถามผมว่า ถ้าเขาตัดสินใจจะทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยเขาไม่ควรตัดสินใจเกินอายุเท่าไหร่ ที่จะถือว่ามีความเสี่ยงที่มันจะล้มเหลวมากที่สุด ผมคิดว่าอันเนี้ย มันเป็นคำถามที่ดีนะ เพราะว่าทุกคนน่ะก็คงเวลาที่เดี๋ยวนี้ทุกคนจะชอบคิดว่า โอ้เทคโนโลยีเราไปไกลละ เรารอได้อายุเท่าไหร่เราก็รอได้ สามสิบห้า สามสิบเจ็ด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบสอง มันคงไม่ต่างกัน ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาโชว์ให้ทุกคนดูว่าอายุเท่าไหร่ที่ถึงแม้ว่าเราทำเด็กหลอดแก้วเนี่ย มันก็มีโอกาสเฟลที่ค่อนข้างสูงครับ อ่ะ ไปดูกัน ปกติแล้วเวลาที่เราทำเด็กหลอดแก้วเนี่ย เอ่อ สิ่งที่เราจะต้องดูก็คือเราอยากจะได้ตัวอ่อนที่มีพันธุกรรมที่ปกติ ตัวอ่อนพันธุกรรมปกติใส่ไปก็มีโอกาสท้อง ได้มากกว่าและได้ลูกที่ปกติถูกไหมครับ เราจะเห็นว่า เอ่อ euploidy rate เนี่ยคือเปอร์เซ็นต์ที่ได้ตัวอ่อนพันธุกรรมปกติเนี่ย มันจะค่อนข้างสูงอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงอายุ สามสิบห้า พออายุ สามสิบห้า ละ โอกาสที่ได้ตัวอ่อนพันธุกรรมปกติเนี่ยมันเริ่มลดลง อ่าจำไว้ก่อนนะที่ สามสิบห้า ปี ต่อมาการศึกษาเดียวกันเนี่ยเขาก็อยากจะรู้ว่า เอ๊ะ แล้วผู้หญิงอายุเท่าไหร่นะที่ทำเด็กหลอดแก้วแล้ว ไม่มีตัวอ่อนที่มีพันธุกรรมที่ปกติ แล้วใส่เลย อ่ะ อย่างเช่น สมมุติเราบอกว่า อายุ สามสิบห้า เรามีตัวอ่อน ห้า ตัว โอกาสเราได้พันธุกรรมปกติเนี่ย มันลดลงนะ ใช่ แต่ว่ามันยังมีตัวอ่อนใส่ แต่พออายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ตัวอ่อนมันมันก็จะลดลงเรื่อยๆ แล้วมันจะไปถึงจุดหนึ่งที่ ที่ตัวอ่อนเราน้อยด้วย และพันธุกรรมผิดปกติ จนเราไม่มีตัวอ่อนใส่ คำตอบคือมันเริ่มเห็นไหมครับกราฟอะ มันเริ่ม take off ที่อายุ สามสิบเจ็ด ปี แปลว่า สามสิบห้า โอกาสได้ตัวอ่อนพันธุกรรมปกติเริ่มลด เฮ้ย แต่ยังพอมีใส่ พอ สามสิบเจ็ด เอ่อ มันตัวอ่อนเริ่มน้อยลงจนไม่มีและ พันธุกรรมผิดปกติด้วย จนไม่มีตัวอ่อนใส่ แต่ว่า สามสิบห้า เริ่มลด สามสิบเจ็ด เริ่ม take off เอ๊ะ แล้วมันไป merge กัน ไปไปตัดกันที่ อายุเท่าไหร่ เราก็เลยคิดง่ายๆ เอาสองกราฟจับมารวมกันเลย ปรากฏว่ามันไปเริ่มตัดกันที่ สามสิบเก้า แปลว่า สามสิบเก้า เนี่ย โอกาสพันธุกรรมปกติเนี่ยน้อยลงเนี่ยเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนโอกาสที่ไม่มีตัวอ่อนใส่เลยค่อยๆไต่ขึ้นไป เยอะขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น มันก็เลยมาสู่บทสรุปที่ผมจะบอกว่า รออะรอได้ครับ แต่อย่ารอไปจนถึง สามสิบเก้า ปี เพราะว่า สามสิบเก้า ปีเนี่ยโอกาสเฟลเริ่มสูงมากๆละ โอกาสที่จะคุณแบบทำแล้วจะไม่ได้ตัวอ่อนใส่พันธุกรรมผิดปกติโน่นนี่นั่นมาเต็มไปหมดเลย แถมโอกาสท้องแล้วหลุดยิ่งอายุมากขึ้นมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีก เพราะฉะนั้นวางแผนวางแผนได้ ผมเข้าใจทุกคน แต่ว่า อย่าวางแผนจนรอและสายเกินไป โอเคนะครับ วันนี้อยากจะฝากไว้ว่า ตัดสินใจได้ แล้วก็ค่อยๆวางแผน ค่อยๆศึกษา ทำนู่นทำนี่ไปได้ แต่อย่าเกินอายุ สามสิบเก้า ปี ถ้าตัดสินใจจะมีลูก โอเค งั้นวันนี้เราสรุปไว้แค่นี้ไปก่อน สวัสดีครับ